มาแล้วครับมาแล้วบ้านไม้น็อกดาวน์สวยๆสร้างในสวนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยครับ คนที่ยืนอยู่ด้านข้างผมนะครับก็คือว่าช่างออฟนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อออฟนะครับ อยู่บ้านนอกดาวผู้ใหญ่นิตยานะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
บ้านสวยๆแบบนี้พี่ออฟผมถามหน่อยเท่าไหร่พี่
เจ็ดแสนแปดหมื่นบาทครับ
ได้กี่ห้องนอนพี่
สองห้องนอนครับ
หุยท่านผู้ชมสองห้องนอนเลยเดี๋ยวตามกันมาดูฮะพี่ออฟครับ ระยะการสร้างนี่คือกี่วันพี่แบบนี้
ถ้าเริ่มสร้างอยู่ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือน
แต่ที่ร้านมีอยู่แล้วครับทรงนี้ครับ
แล้วทำไมคนเขาต้องมาซื้อบ้านไม้น็อกดาวน์ก่อนแล้วบ้านไม้คือมีประโยชน์อะไรพี่
บ้านไม้ก็มีอยู่แล้วเหน็บไม่ชานะครับ อยู่อยู่สบายครับ หน้าหนาวเงี้ยอุ่นเลยนะครับ อยู่ด้านในแล้วอุ่นเลย
อยู่แล้วเหน็บไม่ชาแถวบ้านผมก็เป็นเหน็บชาอะไรเงี้ยคือเราจะไม่เป็น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไม้พวกนี้คือเป็นไม้อะไรบ้างพี่
เป็นไม้เนื้อแข็งครับ
ไม้เนื้อแข็ง
ครับ
ก็คือแล้วแต่ไปแล้วหลังคาอย่างเงี้ยฮะ
หลังคาเป็นของ เอส ซี จี ตาช้างครับ
หลังคาให้เป็นของ เอส ซี จี ด้วย
ใช่ครับ
สีฝ้าไฟกระเบื้องกระเบื้องก็คือครบหมดเลย
ครบหมดเลย
ด้านล่างมาฮะตรงนี้คือจะเป็นสามารถทำไว้เป็นอะไรได้บ้างพี่
ก็ผูกเปนอนได้นะครับ ที่จอดรถได้
จอดรถได้
หรือจะก่อผนังกั้นห้องก็ได้
โอ้ท่านผู้ชม
เป็นบ้านสองชั้นเลยครับ
เนี่ยฮะด้านล่างคือเราจะก่อห้องครัวทำห้องน้ำด้านล่างอะไรได้หมด
ได้หมดครับ
เนี่ยท่านผู้ชมดูนะ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับเป็นบ้านไม้ผสมนะทั้งไม้สักไม้เต็งไม้เนื้อแดงไม้มะค่าพวกอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พี่ออฟพาผมขึ้นไปชมด้านบนหน่อยนะครับในส่วนของประตูเนี่ยเขากุไม้เป็นยังไงอ่ะพี่
เป็นเจาะลายฉลุนะครับ เป็นไม้เดินลายนะครับ
อืมคืออันเนี้ยครับโจทย์ของพี่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเขาอยากได้บ้านแบบนี้มาวางไว้ที่สวนเพราะอะไรพี่
ก็ ดูสวยครับ บ้านไม้เป็นเอกลักษณ์ครับ
อ่าท่านผู้ชมนะฮะก็คือสถานที่ผลิตเนี่ยอยู่ที่กำแพงเพชร
กำแพงเพชรครับ
นี่ฮะใหญ่ๆเลยก็คือเขียนว่าผู้ใหญ่นิตยา
ครับผม
มีเพจมีอะไรไหมพี่
มีครับ มีครับ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมมาพี่ออฟครับพาผมขึ้นชมด้านบนหน่อยนะครับในส่วนของบันไดเนี่ยเป็นไม้อะไรอ่ะพี่
เป็นไม้เนื้อแข็งครับ
ไม้เนื้อแข็งนะครับถามนิดนึงฮะเรื่องปลวกเรื่องอย่างเงี้ยมีปัญหาไหมพี่แบบปลวกกินไหมอายุการใช้งาน
ไม่มีครับ ตอนที่ร้านเราจะมีขั้นตอนการทำล้างน้ำยาก่อนครับ น้ำยาล้างปลวกครับ
อ่า
ทุกชิ้นเลยครับไม้ครับ
โหดขึ้นมาท่านผู้ชม คือทำไมอยู่แล้วเหมือนเย็นเลยนะพี่นะ
เย็นครับ
สบายตาทำไมสีคือเป็นโทนสียังไงครับเนี่ย
อันนี้ผมใช้ลายสีลายไม้ครับ
สีลายไม้
สีลายไม้
แล้วที่นั่งเป็นเอกลักษณ์มากเลย
ใช่ครับ
คือรับกับหลังเราได้ดี
ครับ เป็นตัว L ครับ
ที่นั่งทรง L
ครับ
โหพี่ออฟทำไมพื้นกระดานอะส่วนมากผมไปรีวิวบ้านไม้เขาจะเป็นเล็กๆ
ครับ
แต่ทำไมอันนี้คือพื้นกระดานไม้ใหญ่จังอะพี่
อ๋อ คัดครับ คัดไม้หน้าใหญ่ใส่ครับ
อย่างนี้ต้องแพงดิพี่ใช่ไหมฮะ
ก็ราคานี้แหละครับ เจ็ดแสนแปดครับ
อืมแล้วราคาเริ่มต้นนะครับของนิตยา บ้านน็อกดาวน์ใช่ไหมครับบ้านไม้น็อกดาวน์คือราคาเริ่มต้นเท่าไหร่พี่
ใช่ครับใช่ครับ ของผมเริ่มอยู่สองแสนห้าครับ
สองแสนห้าท่านผู้ชม
ครับผม
แต่ดูฝั่งนี้นะฮะ นี่ฮะดูไฮไลท์คือดีไซน์ไม่เหมือนใครเลยอะคือจริงๆตรงนี้มันอาจจะต้องโล่งไปใช่ไหมพี่แต่ตรงนี้คือทำลับอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
การออกแบบนี่คือใครเป็นคนออกแบบพี่
ออกแบบเองนะครับ
อ๋อพี่อ๊อฟออกแบบเองเลย
แล้วก็ ใช่ครับ
นะครับแล้วไฟได้ครบหมดเลย
ได้ครบหมดเลย
นี่ท่านผู้ชมดูไฟด้านบนนะห้องนี้เป็นห้องอะไรครับพี่
ครับ ห้องนอนครับ
อ่ะพี่อ๊อฟพาผมชมหน่อย นะครับ ท่านผู้ชมเข้ามาโหบรรยากาศ เนี่ย หุยพี่ทำไมมันแน่นๆจังอ่ะคือจริงๆอ่ะเนี่ยผมขอกระโดดเลยนะ
ครับ
คือมันมันจะแบบว่าจริงๆมันจะบงบงใช่ใช่
ยวบยวบ ครับ
อันนี้ทำไมมันแน่นนะพี่
ผมใช้ลอดถี่สามสิบเซนเองครับ
อืมท่านผู้ชมใช้ลอดถี่นะตรงนี้ก็จะมีปลั๊กไฟนะฮะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ชม
ครับ
นี่ นะฮะเห็นไหม
ครับ
ก็คือดวงไฟทำฝ้าหลุมให้แบบนี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับ
ในส่วนของพวกประตูนี้เราทำเขาเรียกว่าอะไรพี่เป็นลายอะไรนะ
เป็นลูกฟักบ้านเรือนไทยนะครับ
ลูกฟักบ้านเรือนไทย
ถ้าเป็น ครับเอามาดัดแปลงครับดัดแปลงใส่บ้านนอกดาวน์
ท่านผู้ชม นะครับหลังใหญ่ขนาดนี้แต่นี่ผมชอบตรงนี้คือเขาทำไว้เพื่ออะไรขออนุญาตนะเนี่ยฮะ
ครับ ไว้ต่อเติมห้องน้ำครับ
นี่ท่านผู้ชมอันนี้ไว้ต่อเติมห้องน้ำนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้นะฮะคุณช่างกล้องเดินมาแพนตรงนี้ตรงนี้พี่เขาจะต่อเติมมาเป็นห้องน้ำ
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชมดูเห็นไหมก็คือ feeling เนี่ยอยากได้อยากได้ห้องน้ำ
ครับ
feeling คืออยากได้ห้องน้ำต่อเติมแยกแต่ทางร้านก็มีบริการรับทำห้องน้ำให้เหมือนกัน
ทำได้ครับ
ทำได้แต่พี่เจ้าของอยากได้แบบนี้
ได้ ครับผม
ท่านผู้ชม เจ็ดแสนแปดหมื่น ยังไม่จบนะยังมีอีกหนึ่งห้องอย่างประตูเนี่ยเป็นบานเลื่อนสไลด์แบบนี้
ครับ
คือเขาเรียกว่าบ้านไม้น็อกดาวน์ผสมผสานใช่ไหมพี่ครับ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้เป็นประตูอะไรพี่
ประตูเลื่อนครับ
ประตูเลื่อน อย่างกระจกอย่างเงี้ยพี่เราสามารถเลือกลายได้ไหมฮะ
เลือกได้ครับ
ผมเห็นบางอันเป็นสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองอย่างนั้นเราทำได้
ได้ครับ
ท่านผู้ชมเข้ามาห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนเหมือนกันตัวนี้จะมีไฟให้ไว้สองจุดเหมือนกันเปิดได้นะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชมนี่ผมปิดให้ดูก่อนนะว่าเวลาการปิดจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
มีหน้าต่างหน้าต่างเปิดอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ครับ
นี่
เป็นเลื่อนครับมัน
ตอนนี้ก็คือใครอยากได้เนี่ยคือมีพร้อมส่งเลย
มีพร้อมส่งเลยครับหลังนี้ครับ
แล้วก็มีอีกหลายๆหลัง
ใช่ครับ
ที่ทำโชว์ไว้ให้สวยๆงาม
ครับ มีหลายรูปแบบครับ
ท่านผู้ชมใครอยากได้บ้านน็อกบ้านไม้ดีกว่าอย่าเรียกว่าบ้านน็อกดาวน์นะพี่เนาะต้องเป็นบ้านไม้แบบ
ใช่ครับ
feeling แบบเนี้ย
ครับ
แน่นตึ๊บแบบเนี้ยสนใจติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าแปดสามสามแปดสามครับ
ขอบคุณมากครับพี่อ๊อฟครับ
ครับ